คำว่าความรัก สามารถหมายถึงความรู้สึก สภาพ อารมณ์ และเจนคติต่างๆ ซึ่งอาจจะมีตั้งแต่ความพอใจไปทั่ว จนถึงความดึงดูดระหว่างบุคคลอย่างรุนแรง และในทางวิทยาศาสตร์ นิยามสิ่งที่เข้าใจได้ว่าเป็นความรักนั้น เป็นสภาพที่มาจากวิวัฒนาการของสัญชาตญาณ การเอาตัวรอด โดยพื้นฐานแล้วเพื่อให้มนุษย์อยู่ร่วมกันเพื่อต่อต้านภัยคุกคาม และเพื่อสนับสนุนความต่อเนื่องทางสายพันธุ์ผ่านการสืบพันธุ์นั่นเอง สำหรับแต่ละคน นิยามของคำว่ารักนั้นไม่เหมือนกัน สำหรับคุณความรักเป็นแบบไหน จะเหมือนในนิยายหลายๆเรื่องของแม่อ้อมหรือไม่ ลองพูดคุยกันเข้ามาดูได้นะคะ หากใครสนใจจะแลกเปลี่ยนนิยามความรัก หรืออยากจะเล่าเรื่องความรักของตนเองให้แม่อ้อมฟัง เพื่อจะให้แม่อ้อมนำมาเป็นพล็อตเรื่องแต่งนิยาย ทุกคนสามารถเขียนบรรยายออกมาได้เลย และแม่อ้อมจะนำเรื่องราวของคุณเหล่านั้น มาลองทำเป็นนิยายรักแสนโรแมนติก ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ สนใจก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณความหมายของคำว่ารักจากเว็บไซต์ของวิกิพีเดียนะคะ ขอบคุณค่ะ